สวัสดีครับ จะบอกว่าวันนี้ เป็นของที่ healthy ฮะ คือเนื่องจากว่าผมอะบอกตรงเลยคือน้ำหนักเกิน น้ำหนักขึ้นเนี่ยน้ำหนักขึ้นนะเป็น10 กว่าโลแล้วอะแบบ ไม่ไหวแล้วว่าไม่มีเวลาออกกำลังกายแล้วก็กินแหลก ผมก็เลยคิดว่าเมนูเนี้ย มันน่าจะช่วย ลดน้ำหนักได้ หวังว่างั้นนะ <laughs> ก็เลยซื้อไอ้เจ้าเครื่องนี้มา เครื่องนี้ เครื่องที่ว่านี่ก็คือ อ่านภาษาจีนไม่ออกสิ จะแกะให้ดูครับ มันคือเครื่องต้มไข่ เครื่องต้มไข่ ต้มไข่พี่น้องเครื่องต้มไข่ ก็ดูรีวิวแล้วว่าเจ้านี้มีคนสั่งซื้อเยอะดี ก็เลยว่าเอามาลอง ดู แล้วมาดูผลที่ว่ามันจะเป็นยังไงนะการกินไข่ต้มลดน้ำหนัก ปลั๊กไฟ แต่ว่าก็ดูมาดูเครื่องดีกว่าปลั๊กไฟครับ ปลั๊กไฟ การกระแทก ฝา โอเค หม้อ เขาบอกเขามีหม้อสแตนเลสนี่เหมือนกับว่าใช้ทำไข่ตุ๋น โอเค แล้วก็ กลับมาต่อครับเมื่อกี้พอดีว่ามันปลิว ก็เลยไปตามเก็บ นี่ไงเมนูไข่ต้ม เขาบอกว่าไข่วางวันนี้เนาะ มันจะต้ม 4 ฟองได้นะฟองขนาดไหนอะ แล้วก็ ฟังก์ชัน กดยังไงวะ มันจะเป็นแบบสัมผัสเหรอ ไม่รู้ โอ้โหเมนูภาษาจีน โอ้เยี่ยม เยี่ยมในภาษาจีน <laughs> ค่ะ คิดว่าเสียบมันก็น่าจะเป็นแบบสัมผัสบนนี้แล้วมั้ง ก็เดี๋ยวผมไปแปลจีนก่อนแล้วกันนะ ประมาณนี้แหละ แล้วถ้ามันใช้ยังไงเดี๋ยวจะมาให้ดูอีกทีนึงแล้วกันนะครับยี่ห้ออะไรมิเซ คุณแม่จริงจังไม่ใช่ ประมาณนี้ครับผมสำหรับ หม้อต้มไข่ unbox แกะกล่อง <laughs> ที่สั่งมา และเมนูภาษาจีน ยี่ห้อมิเซ